สุขสำบายดีสำบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มทั้งสองป้าเมา สำบายดียามเช้าเช้ายามเช้าเช้านี่ป้าเมาออกมาให้มาหน้า หน้าผู้เลือเนาะ หน้าเอื้อยจันขิดพี่น้อง ที่ป้าเมามาทำคลิปให้เบิ่งเขางามเริด มือนี่เกี่ยวแล้วเด้อมือนี่ มือนี่เกี่ยวแล้วพามาเบิ่งมาส้มเหลืองอลาม ทุ่งนาเป็นสีทองเลย สุกตั้งด้นแหละเพิ่นว่ามันหักพ้นโตเกี่ยวบ่ได้ มื้อนี้ป้าเมาก็ฟ้าวออกมายันเพิ่นแล้วก่อน งามที่หนึ่งเลยได้นี่นะตั้งแต่เห็นมาเพราะมันงามเสมอ
สบายดีพี่น้องมาเกี่ยวเขาไปรับจ้างเพิ่นพี่น้อง
ทางนี้ทางนี้จักสิได้จักคนเพิ่นหับคนหลายอยู่มื้อนี้
จัก
สบายดีพี่น้อง
อ้าวมาอีกและบ่ตึงเซิงตึงเซิงผู้เด้ผู้
ใช่
อันนี้กำลังหลังมา
อืมคือแล้วกัน
จักว่าสีแล้วมื้อนี้บ่จักน้อ
โอ้บ่พอว่าบ่แล้วอย่าคนทำ
ยังอีกยังหลังมาอยู่ฮะ
มาอยู่ทางบ้านหน่อยเขาก็ยังมา
อืม
ป้าเมากะตาตีมายันเพิ่นเกี่ยวแล้วรอบเพ่นคักๆ
อยู่
ลุ่มอันเอื้อยเมื่อหอยบ่ายแล้ว
วะ เมื่อฮอดตอนหกโมงแต่มื้อพู้นแหละมื้อเฮาไปส่งบ่
เออเพิ่นย่างเครื่องบิน
บ่นั่งรถหกชั่วโมงของบ้านอยู่โคราชนี่
เออเพิ่นโคราช
แม่นบ้านเพิ่นอยู่โคราช
เออ
วันที่สิบเก้าจังสิเมื่ออันเยอรมัน
เออ
เพิ่นมายามบ้านมาพักผ่อน
อืมอืม
เพิ่นสิไปเที่ยวอันอยุธยา
ผู้ยืนคอยอันจักปีบุเอื้อย เพิ่นก็ยังงามเนาะ
เพิ่นหาสิเป็นยังงามคนบ่มีลูก <laughs> เฮ้อ
อืมบ่มีลูกบ่
คนบ่มีลูกคือเฮานี่แหละ
คนบ่มีลูกเลยยังงามเนาะเฮ้ย
แต่เพิ่นถามชื่อข่อยอยู่นะ
งามได้เฮ้ย
ชื่อแล้วว่ายังไงแต่คุณน้องบอกว่าเจ้าก็จ้ะนี่จะห้องแม่ขจ้าว่าจ้ะ
อืม
อันห้องอัน
น้องจักกะจัน
แม่ใครดาว
แม่น้องขจ้าว่าจ้ะ
ใช่แม่เจ้าแล้วใส่หละ บ่มาว่าแม่เจ้าน่ะ
ใครสิบอกเพิ่นเขาก็อยากอายชื่อสิได้
อืม ป้าเราญาติจะบ่ทันกับเจ้า
<laughs>
ญาติจะบ่ทัน
นักขี้เอ้ยนักขี้ นักขี้น้อยเห็นยังน้อ
ท่านจบเจือ
บ่มีเสียงเลย ได้ของกินบ่มีเสียงเลย
เมื่อกี้ยังหายห้องอยากมาอยู่ฮะ
มาที่นะ
อีหลีติ
เออ ของกินอีหยังแม่ใหญ่คน
อืม
ว่าไก่ยิ่งยักยังแม่ใหญ่จะคึกแล้วคันเคยอยากมา
ซื้อกบ
ไวขนาดแล่นปุ้ย
ไปไวเลย
จะแม่นแข็งแห้งยังวะ
ว่าเรื่องสิไปนี่ไปเหรอยะ
น้องนักขี้น่ะแข็งแห้งพี่น้องเอ้ย แล่นจนบ่อยากทัน หมูเป็นไข่กับบ่มีไข่อีกแล่นผ่าน้ำหมอกเซย <laughs> ย่ามน่ะเนาะ หมูเป็นไข่เจ้าแจ้วตอนแม่นไปทำงานน่ะ ไม่ได้ไข่ได้ เอ้ยนวลแล้วว่าโยมนั่งอันนี้สมาแข็งแห้งแต่ละว่ะ แน่น้อยหักบ่ไข่บ่ยัง ชาวบ้านเขาไข่เขายังแซวเพิ่นน่ะทน ทนแดดทนฝน <laughs> ไม่ใหญ่พอใหญ่อุ้มเมื่อหน้าเนาะ บ่เป็นหยัง
มันดุไป
แม่นแข็งแห้ง มื้อนี้อันมาทั้งคู่ได้สองเถานี่พ่อน้องไข่ดาว
โดยกราบสวัสดีพี่น้องเจ้าเจ้าขอสวัสดีพี่น้องเจ้าโดย
เกี่ยวเขา
โอ้ยของอ้ายไข่ดาวเจ้า
อยากตายเล่าเนี่ยได้ มันน้ำแส่ห้อง
น้ำแช่กับฝนมันกันเนาะ ฝนมันลงมาตอน มันถอดนะนะ
ถือส่วงกระโดดเฮ้ย ชีวิตไปจังหน่อยก็บ่ได้
นี่นาขี้อยู่ทางใดเนาะอัดหน้าอัดตา เอฟ ซี บ่จือเลย เฮินเสือสีแดง ลูกสาวหล่าเพิ่นจักอยู่ทางใด ลูกสาวหล่า ลูกสาวหล่า เจ้าของหน้านี่อยู่ทางใดเนาะ ผลอยู่มุมพอ เอ้า นางอนามาพี่ได้มันบ่ไปน้ำแม่มันเฮ้ย <laughs> มันแบ่งมามันบ่ไปน้ำแม่มัน พี่มันมาพี่ เออลูกทำมืดเนาะ ลูกอีนางติ๊กแม่นบ่ อืม อันนี้เป็นวิถีชีวิตชาวนาเนาะพี่น้องเห็นห่วงเขางามๆก็ สื่นใจ สื่นใจและเห็นเขางาม เจ้าใส่ปุ๋ยจักสอบนี่
กูสองสอบ
อากุ้ยก็อยากเป็นลม
สองสอบสองสอบครึ่งนะ
ลง ลงทุนปุ๋ยสองสอบเครื่องได้เขางามปานนี่
อัน ใส่หน้านะกับสองสอบครึ่งใส่หน้านี่กับสองสอบครึ่งปุ๋ยหาสอบเอาซะ
อืม
แม่งอันนี้
มึงดูพอ ลงทุนบ่ได้หลาย
อ๋อมาหน้ามันจะมีฝุ่นแน่เนาะ
แม่นมีขี้งัวเพิ่นผูกงัวใส่
งัวหมดปีเฮ้ย
ผูกงัวใส่หนาแหลงเบิดปี ก็เลยประหยัดประหยัดงบแน่ แต่ว่าเจ้าสิไปจ่ายนี่จ่ายแรงงานเนาะ
แม่น
<laughs> จ่ายแรงงานนี่ดีเด้อเฮ็ดให้พี่น้องเขามีงานเฮ็ด มีเวียกเฮ็ดงานทำ
ปีแล้วปีแล้วนี่จ้างเกี่ยวซื่อๆหมด สองล้านปลายเฮ้ย
เบิดสองล้านกว่า ปีนี้เจ้าสินักกว่าเก่าเงินเฟ้อ <laughs> จากสองก็ยันเป็นสี่อยู่
ย่านอยู่
หรือสาม เด้คนยังหลังมาอยู่เด้ ยังผู้แปดโมงกว่าๆผู้เด้อบางคนก็สะแน่ คันคันบ่แล้วมื้อนี้มื้ออื่นเจ้าก็จ้างต่ออีกบ่
อย่างว่าฟังเบิ่งนี่แหละฟังเบิ่งงบนี่แหละ
ฟังเบิ่งเนาะ คันเลือนนิดๆหน่อยๆก็
<laughs> งบมันมีสำใด
เบิ่งซะก่อนดิ เบิ่งงบซะก่อนเพิ่นว่า ขอดีกับหม่องให้บ้านเฮามีงานเฮ็ดพี่น้อง จ้างวันเท่าไดนี่
ละแสน
อืมวันละแสนพี่น้องวันละแสนกีบ
หาเหือหาแห้งน้ำ
หานำหาพี่น้องนำ
ลูกน้ำลาน
ปกติกับคันสองร้อยกับแสนเศร้าเนาะ แสนสองหมื่น ไหลเงินอัตราเงินบาทบ้านเฮาเนาะบ้านนอก กะสี่แสนสองหมื่นคันวันสองร้อยค่ะอันนี้บ่ฮอดสองร้อยต่างหากันว่าซั่น บ้านเฮาหัวปีได้อยู่งานบ่หลาย ขั้นตอนงานหลายๆนี่ห้วย
หาน้ำเกลือน้ำนอง
แมน
หาเหือหาแห้งน้ำ
แม่นแหละ วันละแสนกีบ
กันว่าวิทย์ผ้าวิทย์พ้นไปแล้วก็เอิบ แต่สิบอันนั้นได้จ้างก็ได้ดอก
เจ้าได้ดีได้นี่นะ เจ้าเห็ดก่อนหมู่ราคาแห้งกับ หาคนง่ายเขาเจ้าว่างวิอยากเด้
นี่แหละก็ใช้ ใช้ว่าหาคน
แม่น
แน่นี่แหละ
คันปั๊บกันน่ะอุ้ย บ่ได้ไผก็ยากเวียก
ปรับกันกันเฮา บ่เปหมู่ สมมุติจะจ้างก็ได้
คันบ่สีหนักๆแน่บ่ <laughs>
เออ
คันบ่สีหนักๆแน่บ่ได้
ว่า
ต้องเอาหัวกับท้ายนะเนาะคือเจ้าดิเอากอดโม
อืม
ข่อยนะเอาท้ายโมมันจะหาคนง่าย
เออใช่ ใช่ก็ดี
แมน หักบอดี้อย่างหนึ่งได้ขั้นบไดจ้างนะเขาจิปล่อยงัวมา <laughs> ทั้งเกี่ยวทั้งไหลงัว
ใช่อย่าแล้วซ่าเกินก็ว่า
จะฉีเป็นลม
ซ่าเกินกับบ่อยากปานใดเลยซ่าเกินก็
เดาะ ทั้งเกี่ยวทั้งไหลงัวโอ้ย
ว่า บ้านเฮาบ่ปล่อยสมมุติว่าเนาะ
แม่น
บ้านอื่นเขาแล้วเขาปล่อยได้
แม่นแม่น
คือสมมุติซ้ายเฮานี่ผัดน้าบอนี่ห้อยปังนี่
แม่นแหละ
เขาแล้วเขาปล่อยลงมาเลย
เป็นคนกำลัง
คือปีแล้วนี่ก็
คนกำลังมา
คือปีแล้วนี่ก็นับบ้านเฮาบ่ได้ปล่อยดอก
สอง
บ่ทันได้ปล่อย
สองสี่หก เจ็ดแปดเก้า
ห้อยปังผู้ที่บาท
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดแห่งงานแล้ว
น้าบอที่เขา เฮ็ด
เมื่อนี่คือสีเศร้าบ่อยู่แล้วเมื่อนี่ฟังเบิ่งฮะ
อ่ะปีแล้วนี่ก็เศร้าคน
นะขอย่านอยู่
ทำปุ๊บเลย
สิบเจ็ดแห่งงานได้รวมทั้งเจ้า หรือสวยๆสิไปเลี้ยงงัวอีกบ่
อืมบ่มี
อืม
มีย่านมีแต่ไปตลาดเด้อ
ไปตลาดซื้อกับเขาวบ่
อืม อาหาร เลี้ยงงัวนี่เลี้ยงงัวนะมอบให้ มอบให้หมอนั่นแล้ว
โอ้ ให้ผู้นั่นเลี้ยงถ่า
ก็เป็นคิวของหมอนั่น
โอ้คิวผู้นั้น <laughs> ใครดูจับถือคิว
เออ
ที่เคี้ยวๆนี่หน้าเสาหลังเด้อพี่น้องเด้อ หน้าเสาหลัง แล้วก็ที่อ้อมหัวไว้นี่เนาะ เกี่ยวเขาก็ม่วนแล้วอยากเกี่ยวอยู่ อยากมาเกี่ยวอยู่หัก
เป็นอะไร
หับงานไว้ยังกองอยู่ยังบ่ว่างอยู่
หิวข้าวนะ แล้วก็ปั้นข้าวปั้นน้ำเลยบ่
บ่ปากอีกฮะฮะ
ปั้นสิ ปั้นจะจบเป็นก่อนเนาะ
หลับอยู่บ่ตอบด่วนเลย
เชิญเลยนี่
อันใด
ว้าปั้นข้าวปั้นน้ำ
อืม ผู้มาแต่เช้าเนาะ
เออ
ผู้มานะเข้าเจ้าปั้นละละ
วางแล้วเขาจะปั้น
ไปปั้นเนาะ เจ้าของหน้าเพิ่นว่าผู้ใดบ่ทันปั้นเช้าก็ปั้นเด้อ เอาคลิปนี้
ก่อนจะจีปั้นกับจีเต็มทางต่างโป่ง
โอ้หาวแท้ๆ
บ่แล้วสิไปให้งานเงี้ยเงี้ยปั้นกับจีจีเลยละ
อืม แม่นทันแล้วเนาะ
อืม
ห้องท้องไว้ก่อนแล้วเนาะ
เพื่ออัน
แม่น
ไปเผยเริ่มเหตุงานแล้วนะ ยามเป็นยามแบบข้างงานขึ้นไปเลยจีปั้นกับจีเป็นอย่างเลย
ห้องท้องไว้ก่อน
เบิ่งเพิ่นเด้อพี่น้องเบิ่งเพิ่นคลิปธรรมศาสตร์ เกี่ยวข้าวเกี่ยวปลา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิป
เอาใช่ปี
ต่อๆไป
มึงห้ามเปไป
ถ้ารุ่นพี่น้องถ้ารุ่นรอบค่ำเด้อว่าเพิ่นสิแล้วบ่
เออ
มีรุ่นอีกได้ไอ้กี้ ให้ เอฟ ซี รุ่นว่ารอบค่ำสิแล้วอยู่บ่
แล้วแล้ว
<laughs> แล้วแล้วเพิ่นเอาไว้เก่งแต่แต่ปุ้งเอ้ย <laughs> ปุ้งน่ะเก่งแล้วแล้วว่าซั่น
เอาเครื่องออกบ่ เอาเครื่องออกบ่เลย
ฮะฮะ ต้องเอามันออกมาโรดสั่นนะ
เขาขางป้าให้ดอก
อืมให้เขากับเพื่อน
เขาโลกขางได้
ติดตาม
อะไร
กับเขาโลก
ชมคลิปหน้าพี่น้องรอรุ่นน้ำกันว่าเพิ่นสิแล้วบ่ เขาก็งามงามนี่ เขางามพอดีเกี่ยวแต่เก่าสิเกี่ยวไว้ได้ซ้ำมันเหล่าได้หลาย
เขาคนเกี่ยวบ่ไปบ่มากเนาะ
เขางาม
พอกันคลิปหน้าเด้อขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข ขอบใจเจ้าของหน้าเด้อ ขอบใจเจ้าของหน้าให้เก็บภาพสวยๆงามๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม เจ้าของหน้ากับบ่แม่นไผดอกเอื้อยจันคิด
มาทำเปมึง
สบายดีพี่
สบายดีเด
ว่าเจ้าว่าสิมา
น้อง
้อพอกันคลิปหน้า
บ่